อ๋อจะ
มันบอกว่า มันบอกหนูว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาลำ
สวัสดีค่ะ FC
มาลำไม่รู้มันไปกับใครเดี๋ยวนี้นะ
วันนี้มาถึง
เหรอ
พ่อปู่ปาริจิตแล้วนะคะกำลังจะ
มันรู้มาอยู่ไหน
นมัสการพร้อมกับ
หรือมันอยู่บ้านแม่ใหญ่เหรอ
ช่องยายวัน
ชาแน
ชาแนลนะคะ
ล ก็
แล้วก็
เห็นมันเข้าไปในหลังบ้านนั่นนะ
ยาย คุณยายโจ้กกอกบ่ <laughs>
เอา
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยว ก็ขอนมัสการก่อนเนาะ
เข้าไปแล้วสงสัยจะมีคนชวนมันไปนะ
ยายวัน เอายายวันถือก่อน
แต่เขาบอกว่าไม่เห็นรถในต้น
เออ อธิษฐาน
เหรอ
อันนี้นะ
โอ้ยอีหยังเจ้าวะเนี่ย
ตั้งน้ำโอ๊ย
รถมด
<laughs> มันไม่มีขาตั้งหอยเจ้ากระหันมาทำไม เอาไม่เป็นไร
อ้าวไม่ยังว่าบ่มีขาตั้งเลย
นมัส
เอาทางนี้บอกจะหันหน้าไปทางเจ้าบ่
เออใช่
แม่นบ่
แม
เวอเจ้าก็เว้าไปอย่างงี้สิ
น <laughs>
กูขนาดไป
โอ้ยให้คนเจ็บขามันก็ไม่ได้แล้วนี่ว่าเถอะ
โอ้ยตายกางเกงฉัน
อืม
หมดเลย
เออจะถ่ายให้ก็ได้
เอาได้ไป
อ่ะเดี๋ยวเอาเริ่มใหม่ก็ได้
เอาใหม่
กดเริ่มใหม่เลยมัน
เดี๋ยวก็ไป